มาต่อกันอีกคันหนึ่งนะครับ กับ Isuzu มังกรนะครับ รหัสเครื่อง สี่ เจ เอ หนึ่ง สองพันห้า ตัวแรกอะครับเนาะตัวที่ยังไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็น สี่ เจ เอ หนึ่ง นะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งมาด้วยอาการน้ำแห้งนะครับ น้ำแห้ง เดินสามสูบควันขาวนะครับ เดินไม่เต็ม สี่สูบละนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูของเสียกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะของเสีย อย่างแรกนะครับ อย่างแรก ที่พามาดูนะครับ นี่ครับปลอกสูบนะครับ ปลอกสูบ ติดกับลูกสูบนะครับ เอาไม่ออกเลยนะครับ นี่ ละลายติดกันนะครับ อีตระกูล Isuzu หรือว่าตระกูลรถดีเซลนะครับ รถเบนซินก็ช่างนะ เวลาความร้อนขึ้นหนักๆนะครับ ความร้อนขึ้นหนักๆขับจน heat ขับจนน้ำเดือดเนี่ย ลูกสูบมันจะไปเบ่งกับปลอกนะครับ ลูกสูบจะไปเบ่งกับปลอกเนาะ ทั้งปีกก็ลูกสูบกระโปรงลูกสูบชุดแหวนพวกนี้ครับ จะไปเบียดกับปลอกทำให้ปลอกมันพังนะครับ รถทุกรุ่นเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นอะไรที่มันผิดปกติไปนะครับ รถที่น้ำแห้งกับรถกับรถที่น้ำมันเครื่องแห้ง รถที่น้ำแห้งเนี่ย ความเสียหายจะน้อยกว่านะครับ จะไม่เหมือน รถที่น้ำมันเครื่องแห้งนะครับรถน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยความเสียหายจะเยอะกว่านะครับเนาะ คันนี้ตอนถอดนะครับ ปลอกหลุดออกมาเลย ไม่รู้ว่าเสื้อสูบจะบวมไหม ถ้าเสื้อบวมก็ต้องคว้านปลอกเป็น oversize ศูนย์จุดห้า นะครับ ไซส์ห้าสิบลงให้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานของโรงกลึงละ เดี๋ยวคันนี้นะครับ ก็จะมีที่ต้องส่งไปโรงกลึงเนาะ ก็จะมีเสื้อสูบนะครับ มีฝาสูบนะครับ เอาไปเช็คคด เช็คเสื้อแตก เช็คเสื้อโก่งอะไรต่างๆ ก็เช็คไปนะครับ เพราะว่าต้องเช็คให้หมดทีเดียวเนาะ งานต่อไปนะครับ ของคันนี้คือปั๊มดีเซลนะครับ ปั๊มดีเซลรั่วนะครับ ปั๊มดีเซลนี่เดี๋ยวผมต้องส่งไป ให้ร้านปั๊ม นะครับ เขา test ให้นะครับ เปลี่ยนปลั๊กเกณฑ์ test แรงดัน test ปริมาณการฉีด test ไหลกลับ ปั๊มกับหัวฉีด เอาไปพร้อมเดียวกันเลยนะครับเนาะ เอาไปให้ร้านเขา test ไหนๆก็ถอดละ ส่วนคันเนี้ยเฟืองหน้าเครื่องนะครับ มันเป็นเฟืองรุ่นเก่านะครับ เป็นเฟืองหยาบ แต่ก็ ใช้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเปลี่ยนหมดเนี่ยงบประมาณจะสูงนะครับ ตอนนี้ก็จะสี่หมื่นกว่าจะห้าหมื่นละทำเครื่องเนาะ มีชุดแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ชุดแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์หนึ่งชุดนะครับ แผ่นคลัตช์วีคลัตช์ลูกปืนกดก้ามปูนะครับ ยี่ห้อนี้ผม ไม่ค่อยโอเคนะ ยี่ห้อนี้ผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับ ตอนมาใส่ตัวทดคลัตช์มานะครับ แล้วคลัตช์แข็งมาก คลัตช์แข็งมากนะครับ มีน็อตฝาสูบหนึ่งชุดนะครับรถคันนี้เคยผ่าเครื่องมาละ เคยผ่าเครื่องมาละเดี๋ยวต้องดูว่า น็อตฝาสูบถ้าเคยขันมาสองรอบเนี่ยปกติมันจะยืดนะครับจะขันไม่ค่อยลงเดี๋ยวต้องเบิกน็อตใหม่หนึ่งชุดนะครับมาทำการเปลี่ยนให้นะครับเนาะ งานหลักๆคันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสรุปอีกรอบหนึ่งเนาะงานหลักๆคันนี้ก็คือ จะส่งเสื้อสูบฝาสูบนะครับไปลงกลึงไปเช็คเสื้อแตกฝาแตกนะครับแล้วก็ใส่หน้าเรียบเก็บหน้าเรียบ แล้วก็เช็คปอกว่าเสื้อบวมไหมนะครับถ้าเสื้อบวมก็คว้านซ้ายไปนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงไม่เสียนะครับ รถคันนี้น้ำมันเครื่องไม่ได้แห้งแต่ว่าน้ำมันเครื่องมันเกินนะครับ เกินมาเยอะมากนะครับ ก็น่าจะเกิดมาจากอาการของปั๊มดีเซลรั่วนะครับ ปั๊มดีเซลรั่วทำให้น้ำมันเครื่องน้ำมันโซล่ามันลงไปหาน้ำมันเครื่องนะครับทำให้น้ำมันเครื่องมันเกินนะครับเนาะ เพลาข้อเหวี่ยงคันนี้เนียนใสกิ๊บเลยนะครับเนี่ยไม่มีรอยเลยนะครับ ก็ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรนะครับกับเพลาข้อเหวี่ยงเส้นนี้เพราะว่ารถไม่ได้น้ำมันเครื่องแห้งมาเนาะ แต่ถ้ารถคันนี้น้ำมันเครื่องแห้งมาอาการจะหนักกว่านี้มากนะครับ ส่วนอะไหล่จุกจิกรอบเครื่องนะครับอะไหล่จุกจิกรอบเครื่องจะมีพวก ชุดท่อน้ำพวกนี้ครับเนี่ย ที่มันผุๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันผุๆจะทะลุวันไหนก็ยังไม่รู้นะครับต้องจัดการเปลี่ยนให้หมดนะครับ เปลี่ยนให้หมดทุกชิ้นปั๊มน้ำก็รั่วนะครับเนี่ยปั๊มน้ำรั่ว ปั๊มน้ำก็รั่ว พูดง่ายๆคืออะไรตัวไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนหมดนะครับเพราะว่ามันจะได้จบงานทีเดียวเนาะ Isuzu สี่ เจ เอ หนึ่ง ตระกูล Isuzu สี่ เจ เอ สี่ เจ บี สี่ เจ เอช ที่เป็นตระกูลแปดวาล์วอะครับก่อนคอมมอนเร็ว รายละเอียดประมาณนี้มันจะใกล้เคียงกันหมดนะครับลูกสูบก็บางทีก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเดียวกันเลยบางคันนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบไม่เทอร์โบก็ตัวเดียวกันนะครับตระกูล สี่ เจ เอ เนาะ สี่ เจ เอ สี่ เจ บี สี่ เจ เอช อะไรก็ช่างนะครับ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน ก็จะใกล้เคียงกันโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม